สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Fuukana-TV กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในวันนี้นะครับเป็นคลิปที่พิเศษมากๆเลยนะครับ เพราะว่าในวันนี้เราจะมารีวิวหูฟังจากทาง Sennheiser นั่นก็คือ ie300 โดยก่อนที่เราจะรีวิวนะครับ รีวิวนี้เนี่ย Sennheiser ส่งหูฟังมาให้ทางช่อง Fuukana-TV ได้รีวิวโดยไม่มีค่าตอบแทนอื่นๆเพิ่มเติม รีวิวนี้เป็นความเห็นของผมผู้รีวิวทั้งหมดทาง Sennheiser และผู้ชมได้รับชมคลิปรีวิวนี้พร้อมกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไว้ใจได้นะครับว่ารีวิวนี้มาจากความคิดเห็นของผมแน่นอนสำหรับ Sennheiser ie300 นะครับเป็นหนึ่งใน line-up ใหม่ของทาง Sennheiser ที่เป็น IEM ที่จะมาตีตลาดทั้งต่างประเทศแล้วก็ในไทยด้วยนะครับ โดยที่ตัวของ ie300 เนี่ยเป็นตัวรุ่นเล็กออกมาเป็นรุ่นแรก ในเมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีตัวของ IE 80 แล้วก็เป็นตัว IE 800 ที่ว่าเขาเคยทำออกมาแล้วก็มาขายในทางรุ่น High End แล้วก็ในระดับที่อาจจะเรียกว่าเป็นระดับ budget หรือว่าระดับเริ่มต้นนิดหน่อยสำหรับสายไฮไฟตัวของ ie300 ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่มาตีตลาดใหม่ แล้วก็เหมือนกับมาทวงชิงบัลลังก์ของ IEM แล้วก็เรื่องคุณภาพเสียงของ Sennheiser ที่ในราคาที่พอจะจับต้องได้ในระดับแค่หลักหมื่นต้นๆ ซึ่งอันนี้เนี่ยทาง Sennheiser ก็ได้ส่งมาให้เป็นตัวของ ie300 ซึ่งเดี๋ยวเขาจะมีตัว ie300 แล้วก็มีเป็นเลขที่มากขึ้นไปอีก ซึ่งเดี๋ยวจะน่าจะมาภายในปีนี้หรือไม่ก็ปีหน้านะครับ อันนี้เดี๋ยวก็ต้องรอดูว่า Sennheiser เนี่ยจะมีผลิตภัณฑ์อะไรออกมาใหม่บ้าง แต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเราจะมารีวิวตัวของ ie300 กันก่อนสำหรับสเปคคร่าวๆนะครับ เนื่องจากตัวนี้เนี่ย ie300 มันมีเทคโนโลยีที่ค่อนข้างที่จะ ละเอียดนะครับ แล้วที่ผมเข้าใจจริงๆเนี่ยมีอยู่แค่ 2-3 อย่างด้วยกัน ผมก็จะเล่าถึงสเปคโดยคร่าวๆที่เขามี อย่างแรกนะครับสำหรับ driver ของตัว Sennheiser ie300 ตัวนี้นะครับ อาจจะคิดว่าเป็น driver ที่มีหลายตัวหรือเปล่า อันนี้มีแค่ตัวเดียวครับ driver ตัวเดียวล้วนๆเลยก็คือตัวขนาด 7 มิลลิเมตรแบบ Extra Wideband Driver นะครับ เป็น driver ที่วิจัยขึ้นมาใหม่โดย Sennheiser เอง แล้วก็ เป็น driver ที่สามารถควบคุมความถี่ได้ตั้งแต่ 6 เฮิรตซ์นะครับ ต่ำกว่า 20 เฮิรตซ์อีก ไปจนถึง 20,000 เฮิรตซ์นะครับ อาจจะดูเหมือนว่ามันไม่ได้เป็นรองรับในรูปแบบไฮไฟหรืออะไรที่เขาเป็นโฆษณากัน แต่ว่าเดี๋ยวเรื่องเสียงเนี่ย เดี๋ยวเราไปคุยกันอีกทีหนึ่งว่าเสียงมันมีคุณภาพขนาดไหนนะครับสำหรับ driver ตัวเดียวแบบนี้ ค่าความต้านทานของ driver อยู่ที่ 16 โอห์ม แล้วก็มี total harmonic distortion อยู่ที่น้อยกว่า 0.08% นะครับ ในความดัง 90 เดซิเบล ตรงที่ 1 กิโลเฮิรตซ์นะครับ นี่เป็นการ test ของเขา ตัว housing หรือว่า body ที่เขาใช้นะครับทำมาจาก ABS PA polymer นะครับ มีเทคนิคการจูนเสียงแหลม แล้วก็ลดเสียงก้องที่ไม่ต้องการเนี่ยออกไป โดยที่ พลาสติก ABS ตัวนี้มันมีความจำเป็นนะครับในการใช้ แล้วก็การจูน ช่องอากาศใน body ของหูฟังเนี่ยผ่านตัวของ resonator นะครับเพื่อให้เสียงแหลมเนี่ยมันมีความชัดเจนแล้วก็มีความละเอียดมากขึ้น รายละเอียดเชิงลึกเนี่ยหรือพวก detail ต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ของเว็บไซต์ Sennheiser ให้ไปลองศึกษากันดูนะครับ เพราะว่ามันมีอะไรที่ค่อนข้างที่จะเยอะกว่านั้นอยู่พอสมควร แต่ว่าที่ผมสรุปมาได้เนี่ยมีอยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวของ ie300 ต่อมามาดูกันนะครับว่าในกล่องเนี่ยเขามีอะไรมาให้บ้างนะครับ สำหรับตัวกล่องนั้นเนี่ยเนื่องจากมันมีตัวที่ใหญ่นะครับก็เลยไม่ได้เอามาให้ดูแต่ว่าเดี๋ยวจะมี B-roll ให้ดูกัน แล้วก็ตัวของสายแล้วก็หูฟังเนี่ยก็จะมาในรูปแบบ เช่นนี้นะครับ โดยที่สายของเขาเนี่ย ear hook ตรงนี้จะเป็น memory wire นะครับก็คือเราต้องดัดเอง นะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นแล้วแต่ที่คนชอบเลย จุกอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้ไม่ใช่จุกของเขานะครับ อันนี้เป็นจุกของ TFZ ที่ผมเอามาใช้ จุกที่เขามีให้เนี่ยก็จะมาพร้อมกับ จุกแบบซิลิโคน แล้วก็มีจุกแบบเป็นโฟมนะครับ ซึ่งจุกทั้งสองแบบนี้ มันจะเป็นจุกในสไตล์ที่มีโฟมแล้วก็ฟิลเตอร์อะไรเนี่ยอยู่ข้างในด้วยนะครับ มีข้อดีตรงที่มันจะทำให้ขี้หูอะไรเงี้ยมันไม่ไหลเข้าตัวหูฟังได้ แต่ว่ามันก็จะต้อง ระมัดระวังในการทำความสะอาดนิดนึง นะ เพราะว่ามันจะมีโฟมอะไรอยู่ข้างใน ซึ่งเวลาเป่าแล้วเนี่ยมันโฟมมันหลุดออกได้ง่ายนะครับ แล้วนี่ก็เป็นไม้สำหรับทำความสะอาด แล้วก็แยงพวกตัวโฟมหรืออะไรออกมา หรือว่าขี้หูอะไรเงี้ย อันนี้ก็ มีประโยชน์ไม่น้อยนะครับสำหรับตัวนี้ มาดูกันที่กล่องของตัว Sennheiser ie300 ที่เขาให้มานะครับสำหรับกล่องตัวนี้เนี่ยเป็นกล่องแบบ hard case นะครับเป็น hard shell case ซึ่งกล่องอันนี้เนี่ยถือว่าทำออกมาค่อนข้างดีแล้วนะ มีความทนทานนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าจะเอาหูฟังไว้ข้างนอกเนี่ยอันนี้ถือว่าป้องกันการกระแทกหรืออะไรอย่างเงี้ยได้ดีมากนะครับสำหรับกล่องตัวนี้ อันนี้ก็เป็นซองของตัวจุกที่เขาให้มาแล้วก็ไม้ที่สำหรับทำความสะอาดที่เขาให้มานะครับ ช่องไว้ใส่สำหรับหูฟังตรงนี้ได้เหมือนกัน ตรงนี้เนี่ยถือว่ากล่องก็ทำออกมาได้ค่อนข้างโอเคเลยนะ ผมชอบ ตัวกล่องเขามากนะครับ แล้วก็คิดว่าน่าใช้ด้วยนะครับ ไม่ได้แบบว่าแถมมาเฉยๆนะ เรามาดูเรื่องของสายของ Sennheiser ie300 ที่แถมมานิดนึงสำหรับสายตัวนี้เนี่ยเป็นสายแบบขั้ว MMCX นะครับ ในแบบชุบทองทั้ง 2 ด้าน โดยตัวสายเนี่ยเขาโฆษณาว่ามีการเสริมแกร่งด้วยใยผ้าพาราอารามิดนะครับ เป็นสายที่สามารถต้านทานจากการขาดหรือการบิดงอดึงกระชากอะไรเงี้ยได้มากกว่าสายทั่วไป แต่ว่าจากลักษณะสายที่ผมได้มาตัวนี้นะครับ อย่างที่เห็นกันว่าคดงออยู่นิดนึงนะครับ ไม่ได้ที่จะกลับคืนรูปอะไรค่อนข้างง่ายนะครับ แต่ว่าดูจากลักษณะของมันเนี่ยมันก็มีความทนทานอยู่พอสมควร แล้วก็นี่ก็เป็นตัวกระเป๋าของเขานะครับ ข้อสังเกตของตัวนี้ก็คือ กระเป๋าจากทางด้านของตัวหูฟังเนี่ยจะค่อนข้างสั้นนะครับ จากทางด้านนี้ แต่ว่าถ้าเป็นทางด้านแจ็คเนี่ยสายจะค่อนข้างยาวนะครับ อันนี้เนี่ยคนที่ไม่ชอบให้สายติดจากตัวเนี่ยมันจะรู้สึกว่ารำคาญสักนิดนึงเพราะว่ามันจะไปโดนแก้มโดนคอโดนอะไรได้ง่าย แล้วแต่คนนะครับว่าชอบทางด้านนี้หรือเปล่า อีกข้อหนึ่งที่ให้สังเกตก็คือสายตัวนี้เนี่ยพอเราดมๆไปเนี่ยมันจะมีกลิ่นยางอยู่ประมาณหนึ่งแต่ว่าก็ไม่ได้ถึงกับว่าเหม็นมากนะครับต้องค่อนข้างจะดมถึงจะได้กลิ่นนะครับมันจะไม่เหมือนกับตัวแบบสายยางที่มากับตัวของหูฟังแบบอันละ 10-20 บาทอย่างนั้นอันนั้นคือเหม็นมากถ้าไม่ตั้งใจดมจริงก็จะไม่ได้กลิ่นเรามาพูดถึงเรื่องการใส่ ie300 ตัวนี้กันสักนิดนึงนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นหูฟังที่ค่อนข้างที่จะแนบไปกับหูค่อนข้างเยอะนะครับมีความราบแบนไปกับ ช่องหูของเรามากซึ่งมันก็เป็นทั้งข้อดีข้อเสียด้วยอย่างแรกก็คือช่องหูของผมเนี่ยเป็นช่องหูที่ไม่ได้เท่ากันทั้งสองข้างนะครับทำให้เวลาการใส่เจ้าตัวนี้เนี่ย จุกธรรมดาที่เขาให้มา2ประเภทนี้เนี่ยไม่สามารถที่จะใส่รูหูของผมได้กระชับผมรู้สึกว่าจุกโฟมเขาเนี่ยมันมีความนิ่มเกินไปนะครับแล้วก็โคนข้างนอกของเขาเนี่ยมันมีการบิดเบี้ยวได้ค่อนข้างง่ายนะครับมันนิ่มเกินไปทำให้เวลาใส่แล้วเนี่ยมันซีลหูได้ไม่สนิทลองจุกอยู่หลายอัน คือมีทั้งตัวที่เป็นของ Sony เป็นจุกโฟมไฮบริดก็ลองแล้วหรือว่าตัว CP 100 ตัวนี้ที่เคยใช้ก็เคยลองแล้วเหมือนกันรู้สึกว่าทั้ง2ตัวนี้มันไม่ได้ที่จะแก้ปัญหาตรงนี้ได้เด็ดขาดสักทีเดียวผมคิดว่าจุกของ Spinfit เนี่ยมันยังมีความที่นิ่มเกินไปแล้วก็ตัวของ Sony ที่เป็นโฟมไฮบริดเนี่ยพอมาใส่กับตัวนี้แล้วเนี่ย character เสียงของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะถูกลดทอนแล้วก็ความโดดเด่นมันหายไปค่อนข้างเยอะนะครับทำให้ฟังไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่จุกที่เหมาะกับการใช้งานของ ie300 ตัวนี้จริงๆเนี่ยน่าจะเป็นจุกซิลิโคนที่ค่อนข้างมีความ firm แบบพอดีพอดีไม่รู้สึกว่ามันแข็งกระด้างมากเกินไปแล้วก็ไม่ย้วยมากเกินไปก็เลยใช้จุก TFZ ที่ได้แถมมากับตัวของ TFZ Queen ในการใช้รีวิวครั้งนี้ตัวของรีวิวเนี่ยจะขอใช้เป็นจุกซิลิโคนของ TFZ ในการรีวิวทั้งหมดนี้ เพิ่มเติมนะครับสำหรับการสวมใส่เจ้าตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราได้หา จุกซิลิโคนที่มีความพอดีหูแล้วก็สามารถที่จะฟิตกระชับได้กับรูหูได้ในแบบที่ซีลโอเคแล้วเนี่ยจะรู้สึกได้เลยว่าตัวนี้เนี่ยมีการซีลเสียงที่ ดีมากๆโดยที่ไม่ต้องมี Active Noise Cancelling หรืออะไรช่วยเลย นะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นข้อดีของตัว ie300 สำหรับ body ของเขาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแนบไปกับรูหูยัดเข้าไปเนี่ยบางคนอาจจะยัดค่อนข้างลึกนะครับหรือว่าบางคนเนี่ยถ้าไม่ได้มีรูหูที่ค่อนข้างลึกเนี่ยมันก็จะรู้สึกว่าฟังได้สบายแล้วก็ไม่ต้องยัดอะไรเยอะด้วยนะครับแต่สำหรับผมเนี่ยค่อนข้างที่จะต้องยัดลึกอยู่ประมาณหนึ่งนะครับถึงจะได้ซีลที่ค่อนข้างโอเคแต่ว่าถ้าได้จุกที่มันโอเคแล้วเนี่ยมันจะช่วยเรื่องตรงความสงัดของเสียงได้ค่อนข้างเยอะต่อมามาพูดถึงเรื่องการขับ ie300 กันบ้างนะครับสำหรับหูฟังตัวนี้เนี่ยเป็นหูฟังที่มีเรื่อง sensitivity แล้วก็เรื่องความต้องการแรงดันไฟฟ้าอะไรเงี้ยน้อยสำหรับ ie300 เนี่ยใช้แรงขับที่น้อยนะครับแล้วก็สามารถที่จะใช้ มือถือนะครับอย่างตัวของ Samsung Galaxy ที่ผมใช้ประจำขับได้สบายมากๆนะครับใช้ volume ไม่เยอะการลองกับแอมตั้งโต๊ะอย่างตัว UN X1S ที่อยู่ทางด้านหลัง UN X1S เนี่ยมันจะมีความ sensitive กับหูฟังในบางตัวนะครับอย่างตัวของ TFZ Queen ที่ค่อนข้างที่จะ sensitive แล้วก็ได้ยินเสียง G มากแต่ว่า สำหรับตัวของ ie300 ตัวนี้เนี่ยเสียงจี่อะไรเงี้ยมันแทบไม่ได้ยินตัวเสียง noise floor ของตัวแอมเลย อันนี้เนี่ยเป็นข้อดีของมันมากๆ ตรงที่ว่าถึงแม้ว่าตัวนี้เนี่ยจะไม่ได้ต้องการแรงขับที่เยอะ แล้วก็มีค่าต้านทานที่อยู่ในเกณฑ์ที่สามารถใช้กับมือถือหรือว่าใช้กับอุปกรณ์ได้ค่อนข้างหลากหลายแล้วเนี่ย แต่ว่าตัว sensitivity ของมันเนี่ยมันไม่ได้มีความไวกับพวกเสียงรบกวนอะไรเงี้ยเท่ากับหูฟังตัวอื่นๆ จากทางจีนหรือว่าทางค่ายอื่นๆเลย เสียงของเขาเนี่ยมันไม่ได้มีความแตกต่างกันมากเวลาเปลี่ยนซอสในแต่ละต้นทางของเขา ยังคงความ signature ของ ie300 อยู่นะครับ กับตัวของ FiiO BTR5 ตรงนี้ไม่มีความต่างของเสียงอะไรมากนะครับ มันจะเป็นการเรื่องเสริม แล้วก็มีความโดดเด่นของแอมในแต่ละแบบเนี่ยมันก็จะชูออกมาได้อยู่ประมาณหนึ่ง เป็นข้อดีของ ie300 ตัวนี้ด้วยนะครับ ต่อมาเราจะมารีวิวเสียงของ ie300 โดยใช้จุกของ TFZ โดยรวมแล้วเนี่ยผมจะใช้การฟังจากตัวของ UN X1S นะครับ เพราะว่าผมเนี่ยลองทุกอย่างกันทั้งเล่นเกม ทั้งฟังเพลง แล้วก็ใช้งานทั่วไปในการฟังพวกพอดแคสต์หรือว่าดูวิดีโออะไรอย่างนี้พวกนี้ด้วย แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยเสียงของมันเนี่ยมันไม่ต่างกันเท่าไหร่ในเรื่องการขับ แล้วก็ไปทางย่านเบสกลางแหลมเหมือนเช่นเคย ก่อนจะที่ไปย่านเบสกลางแหลมนะครับ จุดเด่นหลาย ๆ จุดของ ie300 เลยนะครับ ก็คืออย่างแรกเรื่องของ Micro Detail รายละเอียดยิบย่อยเนี่ยเสียงที่คุณไม่เคยได้ยินนะครับ ตัวของ ie300 เนี่ยสามารถดึงพวก detail พวกนั้นเนี่ยออกมาจากเพลงได้มากกว่าหูฟังตัวอื่นๆที่ผมเคยรีวิวเลย เรื่องที่เขาเด่นมากๆนะครับก็คือเรื่องของการจับความบีบอัดในแต่ละเพลงนะครับ ในแต่ละศิลปินหรือว่าการ mix เสียงของเขาเนี่ยเขาจะมีการบีบอัดหรือว่ามี compression ที่แตกต่างกัน ผมเนี่ยได้ลองฟังกับเพลงที่ผมชอบในรูปแบบที่ผมคิดว่าเขามีการบีบอัดที่ค่อนข้างสูงสำหรับเพลงในแบบที่ผมชอบ ซึ่งมันจะยากมากในหูฟังที่มันไม่ได้มีความที่ดึงรายละเอียดออกมาได้ค่อนข้างที่จะดี ie300 เนี่ยสามารถที่จะแยกรายละเอียดของเพลงที่มันมีการบีบอัดสูงเนี่ยขาดออกจากกันได้ชัดเจนกว่าหูฟังตัวอื่นๆที่ผมเคยรีวิวมา แล้วก็มีความล้าหูที่อยู่ในเกณฑ์ที่ถือว่าน้อย ถ้าไปดูจากกราฟของเขาแล้วเนี่ย total harmonic distortion หรือว่าเสียงค่าความเพี้ยนเขาเนี่ยในระดับความดังที่มากกว่าปกติเนี่ยมันจะไม่เกิดอาการที่ล้าหูได้ง่าย อีกทั้งยังทำให้การฟังเพลงที่บีบอัดไฟล์มาได้ค่อนข้างที่จะแรงเนี่ย จะทำให้รู้สึกว่าสบายหูแล้วก็แยกเสียงแต่ละย่านเนี่ยได้ชัดเจนมากกว่าหูฟังตัวอื่นๆด้วย มันทำให้จับเพลงในแต่ละไฟล์ในแต่ละรูปแบบที่มีการบีบอัดไม่เท่ากันได้ดีด้วย อันนี้เนี่ยเป็นข้อเด่นของเขาจริงๆนะครับ ต่อมานะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องย่านเบสกันเลย ตัวของ ie300 นะครับ ตัวนี้เนี่ยเบสเป็นจุดเด่นที่มากที่สุดของเขา ซึ่ง ie300 มีมวลที่เบสค่อนข้างที่จะเยอะม มากๆแบบกอไก่หลายๆตัวหน่อย ข้อดีของเขาคือมีอาการการเก็บตัวที่ไวนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยบวม มันอาจจะมีอยู่บ้างในบางเพลงที่มันมีการอัดที่มันอาจจะไม่ได้ดีเหมือนในสมัยนี้ ตัวของ ie300 เนี่ยทำได้ดีมาก แล้วก็ตัวเบสเนี่ยมันลากไปได้ถึงย่าน sub bass หรือว่า6 เฮิร์ตซ์เนี่ย การเว้นช่องไฟกับเสียงกลางของเขาเนี่ย ปกติแล้วเนี่ยในหูฟังทั่วไปมันจะมีอาการเบลออยู่เยอะนะครับ บางทีมันจะไปจนถึงเสียงกลางเลยสำหรับเบส แต่ว่าตัวนี้เนี่ย เขาเว้นช่องไฟได้ดี แต่ตรงนี้เนี่ยด้วยความที่ว่าย่านเบสของเขาเนี่ยมันมีความมวลหนามากๆ ตรงนี้มันอาจจะเป็นข้อเสียกับเพลงในบางแนว ผมลองฟังเพลงของ Black Sabbath ในอัลบั้มแรกๆนะครับ ผมรู้สึกว่า ตัวเสียงเบสกีตาร์เนี่ยกับเสียงกระเดื่องกลองเนี่ยมันรู้สึกมันกลืนเป็นเสียงเดียวกันแบบมากเกินไปนิดหนึ่ง ในขณะที่ตัวหูฟังที่มันไม่ได้มีความเน้นเบสอะไรเงี้ยเยอะมากกว่าตัวของ ie300 เนี่ยรู้สึกว่าการแยกของเสียงเบสกีตาร์กับเสียงกระเดื่องกลองเนี่ยมันมีความที่ชัดเจนอยู่กว่าเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นกับแนวเพลงในแบบฮิปฮอปอิเล็กทรอนิกเนี่ยถือว่าโอ้โหเด่นมาก มันทำให้ฟังเพลงได้สนุกสุดๆเลยนะครับ ผมแนะนำให้ลองฟัง Run the Jewels นะครับที่เป็นเพลงฮิปฮอปแล้วก็ใช้ sound ของเบสที่มันเป็นอิเล็กทรอนิกเนี่ยบอกได้เลยว่าโคตรมหาโหด ต่อมาย่านกลางนะครับ เสียงร้องของเขานะครับจะให้โทนที่ยังคงความหวานของเสียงกลางไว้ แล้วก็ยังคงความสะอาดของเสียงร้องได้อยู่ในแบบที่กำลังดี โดยเสียงร้องยังคงความคมชัดของเสียงสอเสือซอโซ่ไว้ได้ดีมากๆเลย อาการของเสียงเสียดแหลมเนี่ยจะรู้สึกว่ามันยังน้อยอยู่นะครับ ถึงแม้ว่าความคมชัดของสอเสือซอโซ่เนี่ยจะยังมีอยู่ค่อนข้างมาก อาการเสียดแหลมเนี่ยมันค่อนข้างจะน้อย โดยถึงแม้ว่าจะฟังในระดับที่ดังกว่าปกติเนี่ยมันก็ยังจะรู้สึกว่ามันไม่ได้รู้สึกว่าล้าหรือว่าเสียดแหลมเท่ากับหูฟังตัวอื่นๆ ต่อมาเสียงกลางในย่านกีตาร์เนี่ยผมรู้สึกว่าตัวนี้เนี่ยมีความรู้สึกที่มันชัดเจนคมชัด ไม่รู้สึกว่ามันบางทีมันอาจจะคมชัดเกินไปบางทีก็มีแต่ว่าอันนี้มันไม่รู้สึกขนาดนั้นรายละเอียดของการตีคอร์ดอะไรเงี้ยมันรู้สึกว่ามันออกมาเป็นเม็ดๆ แล้วก็มีความครบถ้วนที่ดีมาก เสียงกลองของตัวนี้นะครับ ผมรู้สึกว่าความอิ่นจากย่านเบส แล้วก็ความดิบของเสียงกลางของกลองเนี่ย มันมีการปรุงแต่งออกมาที่ค่อนข้างที่จะน้อย สะอาด แล้วก็ไม่ปรุงแต่งเยอะมากเท่าไหร่ มีแค่ความหนึบๆของเสียงเบสที่มันมีความเป็นลูกโตหน่อยๆ หัวโน้ตของเขาเนี่ยมันมีความคมชัด จับจังหวะเนี่ยมันก็ยังชัดเจน แล้วก็มีความอึกทึกของเสียงเบสที่ว่ามันยังทำให้ฟังสนุกอยู่ชัดเจน แล้วก็ฟังได้สนุกมากๆนะครับสำหรับเสียงกลอง เสียงแหลมของเขาเนี่ยลากปลายไปได้ไกลมาก จุดเด่นของเขาก็คือการจับบรรยากาศเสียงเพลงพวก ambient แล้วก็พวกบรรยากาศในรอบห้องของแต่ละเพลงที่เขา mix เนี่ยคือจับออกมาได้ดีมากๆนะครับ แล้วก็มีการแยกช่องไฟของเครื่องดนตรี แล้วก็พวกเสียงร้องอะไรเงี้ยขาดออกจากกันได้ดีมากๆ แทบไม่รู้สึกอึดอัดเลยนะครับ ถึงแม้ว่าหูฟังเนี่ยจะยัดหูไปค่อนข้างที่จะลึก มันฟังออกมาแล้วมันไม่ค่อยรู้สึกอึดอัดมากสักเท่าไหร่เลยนะครับสำหรับการฟังเพลง พวกหัวโน้ตของพวกเสียงเครื่องสายหรือว่าพวกไวโอลินเชลโลอะไรเงี้ย ในบางเพลงเนี่ยผมรู้สึกว่าผมได้ยินแม้กระทั่งการแบบเขาใช้คันชักของเขาเนี่ยสีอยู่กับสายเนี่ยผมรู้สึกว่าเสียงของพวกหัวโน้ตอะไรเงี้ยมันออกมาแบบชัดเจนมากกว่าหูฟังตัวอื่นมากเลย เหมือนแบบเราไป นั่งอยู่ใกล้ๆกับเชลโลแล้วก็ให้เขาแบบว่าสีให้เราฟังจริงๆอ่ะซึ่งอันนี้เนี่ยคือผมรู้สึกว่าตื่นเต้นมากๆนะครับสำหรับการฟังเจ้าตัวนี้นะครับสำหรับ ie300 ต่อมานะครับเราจะมาพูดถึงเรื่อง Sound Stage เวทีเสียง แล้วก็การจับตำแหน่งกับการเล่นเกมในแต่ละแบบนะครับ โดยที่เราจะเน้นไปที่ FPS แล้วก็พวกเกมแนว Battle Royale นะครับ เรื่องของ Sound Stage เนี่ยเนื่องจาก ie300 ตัวนี้เนี่ยมันใส่ค่อนข้างลึกเวทีเสียงทางด้านกว้างเนี่ยอาจจะไม่ได้รู้สึกว่ามันกว้างมากมายเลยนัก แต่ว่ามันก็ไม่รู้สึกว่ามันแคบเกินไปนะครับสำหรับการฟังเพลงกลับกันเนี่ยเรื่องของเสียงทางด้านลึกเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะเป็นจุดเด่นของเจ้าตัว ie300 เลย ยกมาเป็นตัวอย่างน่าจะเป็นเพลง Leave the Door Open ของ Bruno Mars นะครับผมได้ยินเสียงก้องเนี่ยที่ส่งจากนักร้องแล้วก็พวกเครื่องดนตรีเนี่ยส่งจากทางด้านหน้าเนี่ยมันจะรู้สึกว่ามันสะท้อนไปทางด้านหลังหูของเราแบบชัดเจนมากๆนะครับอันนี้เนี่ยคือมิติของ ie300 ที่ทำเพลง Leave the Door Open ออกมาเนี่ยรู้สึกว่ามันมีการจับได้ค่อนข้างจะโอเค แล้วก็บรรยากาศดีมากๆในการฟังตอนแรกอาจจะรู้สึกว่ามันชัดเจนมากๆเลย อันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่ผมตื่นเต้นมากๆในตอนที่ได้ฟังครั้งแรกๆ ต่อมานะครับสำหรับการเล่นเกมเจ้าตัวนี้เนี่ยการระบุตำแหน่งเสียงในเกมแรกอย่าง Overwatch เนี่ยผมถือว่ามวลเบสเจ้าตัวนี้เนี่ยมันเยอะมากเกินไปสำหรับเกมนะครับเพราะว่าเกม Overwatch เนี่ยการจัดตำแหน่งเนี่ยมันจะยากมากเพราะว่ามวลเบสมันดึงความสนใจเรื่องของการเล็งออกไป การแยกตำแหน่งหน้าหลังเนี่ยมันไม่ได้แม่นยำเท่ากับตัวหูฟัง Full Size Overwatch เนี่ยมันเป็นเกมที่ดีไซน์ใช้เสียงในทุกย่านจริงๆ เอาไปพิจารณากันสำหรับคนที่จะเอาไปเล่น Overwatch นะครับ PUBG เนี่ยมันเป็นเกมที่มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้มากเหมือนกับ Overwatch ทำให้ปัญหาเรื่องของเสียงแล้วก็การระบุตำแหน่งอะไรเงี้ยมันมีน้อยกว่า ในโหมดที่ผมใช้เนี่ยเป็นเสียงในโหมด HRTF เสียงของฝีเท้าเนี่ยมันจะสามารถแยกได้ดีนะครับทั้งด้านบนหรือด้านล่างซ้ายขวาหน้าหลังอะไรเงี้ยมันจะแยกได้ดีกว่าในโหมดทั่วไปทำให้หูฟังตัวนี้เนี่ยมันจะสามารถแยกฝีเท้าได้ดีจากทั้งเสียงที่มันดังอยู่ต่างห้อง เสียงปืนแล้วก็เสียงกระสุนที่มันตกกระทบ ความใกล้ไกลในอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่ามันแยกออกมาได้ค่อนข้างโอเคนะครับอยู่ในระดับที่โอเค แล้วก็สามารถเล่นได้แหละนะครับสำหรับในเกม PUBG สำหรับเกมสุดท้ายนะครับเกมอย่าง Apex Legends ที่เป็น Battle Royale เนี่ยเกมนี้เนี่ยมันเป็นเกมที่ ไม่ค่อยเลือกหูฟังในการใช้เล่นเกมสักเท่าไหร่นะครับเป็นเกมที่ดีไซน์เสียงออกมาได้ค่อนข้างดีมาก โดยที่พอลองใช้กับตัวของ ie300 แล้วเนี่ยผมรู้สึกว่า มันให้ความที่ตื่นเต้นนะครับมีการจับตำแหน่งเสียงฝีเท้า แล้วก็ปืนของศัตรูเนี่ยได้ดีมาก โดยที่ไม่รู้สึกว่าเสียงเบสของมันเนี่ยถูกกลบจากการจับตำแหน่งของศัตรูอย่างเหมือนของเกม Overwatch อะไรเลย พวกเสียงเบสอะไรเงี้ยมันมีความตื่นเต้นที่กำลังดีนะครับ ไม่รู้สึกว่ามันเบสมันบวมเหมือนกับตัวของ Overwatch ที่มันใช้เสียงเนี่ยทุกย่านจริงๆ Apex Legends เนี่ยเขาจะดีไซน์มาได้โฟกัสกับเรื่องของเสียงฝีเท้าศัตรูแล้วก็เสียงปืนมากกว่านะครับก็ถือว่าเล่นได้ดีมากๆเลยสำหรับตัวของ Apex Legends กับ ie300 สุดท้ายนะครับเราจะมาสรุปเรื่องของความคุ้มค่าแล้วก็ราคาแล้วก็ความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับว่า ie300 ตัวนี้เนี่ยมันถูกจัดออกมาแล้วมันมีความที่โอเคมากน้อยแค่ไหนสำหรับ Sennheiser เนี่ยได้วางราคาของ ie300 ตัวนี้นะครับไว้อยู่ที่ 1990 บาท ซึ่งตอนแรกผมก็ตกใจไปอยู่ประมาณหนึ่งนะ เพราะว่านี่เป็นหูฟังจากค่ายระดับโลกที่เขาส่งมาให้ผมรีวิว น่าจะเป็นคนแรกในช่อง YouTube ของเมืองไทยเลยมั้งสำหรับหูฟังตัวนี้เนี่ยออกแบบมาให้ฟังได้ทั้งเอาความสนุกแล้วก็จับรายละเอียดนะครับ ก็คือเล็ง target ไปที่ทั้งคนที่อาจจะฟัง casual แล้วอาจจะมีทุนอยู่ประมาณหนึ่งที่เยอะพอสมควรระดับหลักหมื่นต้นๆเนี่ยหรือว่าคนที่อยากจะฟังเอารายละเอียดด้วยแล้วก็เอาฟังเอาความสนุกด้วยเนี่ย ie300 ตัวนี้เป็นหูฟังที่ค่อนข้างที่จะครบเครื่องด้วยราคาประมาณนี้แล้วเนี่ยถ้าเน้นเพื่อฟังเพลงอย่างเดียวแล้วเนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะคุ้มแหละฟังได้เกือบทุกแนวจริงๆนะครับที่สำคัญแล้วเนี่ยคือมันซื้อมาแล้วมันไม่ต้องไปใช้อุปกรณ์อะไรช่วยฟังผ่านมือถือยังเสียงดีเลยนะครับอันนี้เนี่ยผมชอบตรงนี้มากๆสำหรับ ie300 แล้วก็อีกอย่างนึงที่ผมอยากจะเปรียบเทียบอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวของผมแล้วนะครับ อันนี้เนี่ย เมื่อเทียบ ie300 กับตัวของ TFZ Queen เนี่ยนี่คือขั้นกว่าของ TFZ Queen ในทุกๆด้านเลยผมมองว่าอย่างนี้ โดยสิ่งที่ TFZ Queen ขาดไปแล้วเนี่ย ie300 นะครับมันไปเติมให้มันมีความเนียน ลดความเสียดแหลมลงนะครับแล้วเพิ่มสีสันที่มันขาดหายไปเนี่ยให้มันสมบูรณ์ทุกอย่างสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น โดยที่ไม่ต้องอัปเกรดอะไรเพิ่มอีกด้วยนะครับถึงแม้ว่าจะต้องใช้จุกของ TFZ ก็ตามนะครับคือนอกจากจุกแล้วเนี่ยมันดีมากๆสำหรับตัวของ ie300 เรื่องการเล่นเกม ie300 อาจจะเป็นหูฟังที่ยังไม่สามารถที่จะแทน Full Size ได้นะครับอันนี้ต้องยอมรับกันนะครับว่า Full Size มันก็ยังมีข้อดีของมันอยู่ ถ้าอยากจะเล่นเกมเนี่ยอาจจะต้องเลือกเกมที่มันมีการออกแบบเสียงที่เน้นความโปร่งเป็นหลักนะครับเพื่อความคมชัดในการจับเสียงฝีเท้าแล้วก็เสียงปืนก่อนนะ เพราะถ้าเกมนั้นเนี่ยใช้เสียงครบทุกย่านในแบบ Overwatch เนี่ยมันอาจจะเกิดอาการเบลอของเสียงเบสที่มันกลบกับเสียงฝีเท้าแล้วก็เสียงของศัตรูเสียงปืนได้นะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นข้อเสียของคนที่อยากจะเอาตัวนี้ไปเล่นเกม อีกข้อหนึ่งก็คือสำหรับคนที่มีรูปหูไม่เท่ากันในแบบอย่างผมเนี่ยจะมีปัญหาในการสวมใส่แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่จะซื้อตัวนี้มาลองฟังนะครับ ให้หาจุกที่ตัวเองเนี่ยคิดว่าใส่ได้กระชับ แล้วก็ไม่มีความย้วยหรือความแข็งมากเกินไปซะจนมันรู้สึกมันปวดหูหรือว่าใส่ได้ไม่สบายเนี่ยลองหามาใช้กับตัวของ ie300 ตัวนี้ แล้วมันจะเป็นหูฟังที่ใส่ได้กระชับ แล้วก็ใส่ฟังเพลินฟังสบายแล้วก็ใช้ได้นานมากๆ แล้วก็สำหรับบางท่านเนี่ยที่อาจจะมาจากในคลิปผมแล้วอาจจะคิดว่าอ้าวเบสมันเยอะมากไปก็ไม่ดีหรืออะไรอย่างงี้ไง แต่ผมคิดว่าโดยรวมแล้วเนี่ยการที่เบสของตัวนี้เนี่ยมันเยอะแต่มันก็ไม่ได้บวมน่ารำคาญนะครับ ตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นเบสที่ค่อนข้างที่จะคุณภาพเกือบ 100% แล้วนะ คือมันอาจจะมีอาการบวมในบางเพลงบ้างถ้าเกิดว่าคุณรำคาญจากมันจริงๆเนี่ยก็อาจจะต้องปรับ EQ ลงนิดเดียวนะครับ นิดเดียวก็อาจจะช่วยได้ แต่ว่าด้วยเสียง Sound Signature ตัวนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าเพลงส่วนใหญ่ในปัจจุบันตอนนี้เนี่ยพวกป๊อปอิเล็กทรอนิกส์ทั่วไปอะไรเงี้ยถือว่าฟังได้สนุกมากๆแล้วนะครับไม่ต้องไปปรับ EQ อะไรเพิ่ม แล้วเรื่องเบสอะไรเนี่ยมันเยอะก็จริงแต่ว่ามันเป็นหูฟังที่ฟังเพลง แล้วก็สามารถที่จะฟังได้สนุกแล้วก็จับรายละเอียด พวกเสียงสูงอะไรเงี้ยได้ไปพร้อมกันอีกด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยถือว่ามันตอบโจทย์ผมมากๆนะครับ แล้วก็มีความครบเครื่องมากๆจริงๆ กับตัวของ Sennheiser IE300 ตัวนี้สำหรับใครที่สนใจตัวของ Sennheiser ie300 ตัวนี้นะครับ ลองดูในทางออนไลน์ช้อปปิ้งทั่วไปนะครับ ผมดูใน Lazada ผมเห็นราคาก็ไปเอาราคาจากตรงนั้นมาจำหน่ายโดย Sennheiser Thailand แน่นอนนะครับ อันนี้เนี่ยเดี๋ยวลงลิงก์ไว้ให้ ขอบคุณทาง Sennheiser นะครับที่ส่งหูฟังในระดับ ราคานี้มาให้ผมได้ลองทดลองฟังรีวิว แล้วก็รู้สึกว่า Sennheiser เนี่ยกลับมาแล้วนะครับสำหรับเรื่องของการทำตลาด IEM ผมคิดว่าตัวนี้เนี่ยคือสู้กับพวกหูฟังจากทางฝั่งจีนได้แน่นอน ด้วย Sound Signature แบบนี้ผมคิดว่า น่าจะเหมาะกับคนที่ชอบฟังแบบเบสหนัก แล้วก็ ฟังเอารายละเอียด คนที่อยากได้ทุกอย่างจากหูฟังที่ไม่จำเป็นต้องไปซื้ออะไรเพิ่มมากมายนักนะครับ ตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์มากๆสำหรับตัวของ ie300 ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม Fuukana-TV กันในตอนนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ หากอยากสนับสนุนคลิปดีๆแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเตือนกันไว้ด้วยนะครับ เวลาคลิปใหม่ๆออกมาเนี่ย มันจะได้เด้งไปทางหน้าฟีดของท่านนะครับ แล้วก็จะไม่พลาดในทุกข่าวสารจากทางของ Fuukana-TV นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอบคุณ Sennheiser ด้วยครับที่ส่งมา เดี๋ยวมี รีวิวอีก 2 ตัวจากทาง Sennheiser นะครับ ได้บอกไปแล้วในเพจนะครับ อย่าลืมติดตามเพจ Fuukana-TV ใน Facebook กันไว้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ